สวัสดีค่ะทุกคนมาดูซิว่าวันนี้ไพ่จะให้พลังงานอะไรกับคุณคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ มาดูข้อความที่ไพ่สื่อกัน Resistance นะคะ พลังงานที่สื่อถึงความอดทน การต่อต้าน การฝืน ฝืนอะไรนะคะ Dolore ก็คือความเจ็บปวด ความเสียใจ ความผิดหวัง นั่นคือสภาวะที่คุณกำลังต่อสู้ ใจคุณกำลังฝืนความรู้สึกของตัวเองอยู่ ซึ่งมันเป็นสภาวะที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้มีความแน่นอนแหละ เพราะมันสื่อถึงใจที่มีรอย ใจที่เจ็บช้ำ ความเสียใจ ความผิดหวังอะไรต่างนะคะ ข้อความสุดท้ายนะคะ Ordine เนาะ สื่อถึงการจัดโครงสร้างชีวิตใหม่ค่ะ แสงเนี่ยเปรียบเสมือนอะตอมนะคะ ที่จัดเรียงชีวิตใหม่ มองว่า คุณน่ะจะกลายเป็นคนเวอร์ชั่นใหม่ที่สามารถจัดรูปแบบชีวิตของคุณน่ะให้แข็งแกร่ง มั่นคง และมีความสว่างไสว เนี่ยคือพลังงานไพ่บอกมานะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ สภาวะที่คุณเจออยู่หรือเคยเจออยู่หรืออาจจะกำลังเจออยู่นี่แหละเนาะ ที่กำลังฝืนความรู้สึกโดยใช้ความอดทน ทนต่อความเจ็บปวด ทนต่อความเสียใจ ทนต่อความผิดหวัง ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ณ วันหนึ่งนะคะ ใจคุณหรือชีวิตคุณ จะเจอวิธีที่จะมา จัดสรรจัดการชีวิตคุณใหม่ ให้สว่างไสวให้มีชีวิตชีวามั่นคงและแข็งแกร่ง เออ นี่คือพลังงานในสิ่งที่ไพ่สื่อบอกกับคุณ เรามาดูว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะคะ ปล่อยพลังงานในอดีตนะคะแม่นดูสินะคะ พลังงานที่สื่อเหมือนแบบนิ่งอ่ะ ต้องอยู่ในสภาวะสถานการณ์นี้นะคะ ทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ เจ็ดถ้วยมันเป็นพลังงานที่มันเหมือนกับว่า บางทีพลังงานเจ็ดถ้วยอ่ะ อาจจะสื่อถึงว่าตัวคุณเองอ่ะนะคะ คล้ายๆกับว่าถูก คำหรืออาจจะสื่อในลักษณะคือเหมือนแบบว่าเป็นคนยอมคนอ่ะ คำว่ายอมคนในที่นี้หมายถึงว่าหนึ่งละ คุณอาจจะเป็นคนที่ไม่อยากมีปัญหาหรือว่ามีเรื่องกับใครนั่นคือพลังงานในอดีตของคุณ มันก็เลยกลายเป็นว่าไม่ว่าใครจะเอาอะไรเอาอารมณ์หรือเอาอะไรมาใส่คุณอ่ะมันเหมือนกับคุณรับไว้หมดเออนะคะ ใครจะว่าอะไรคุณก็นิ่ง ใครจะพูดอะไรคุณก็นิ่ง บางครั้งมันก็เลยกลายเป็นว่าให้ให้คนเหล่านั้นเข้าใจว่าเอ้ยคุณก็เป็นแบบเออเป็นอย่างที่เขาพูดอะไรประมาณนี้นะคะ แต่สิ่งเหล่านี้มันทำให้คุณรู้สึกเจ็บอืมนะคะ เจ็บเนี่ยนะคะสามดาบ กับความเจ็บปวดในหัวใจมันขึ้นมา คุณรู้สึกเจ็บปวด มันเหมือนสภาวะเนี่ยคุณใช้ความอดทนมากในการที่ ทนรับต่อสิ่งต่างๆ บางทีสิ่งต่างๆเหล่านี้ถ้ามองในเรื่องของความสัมพันธ์มันสื่อถึงว่า ถ้าคนเนี้ยถ้ามองในเรื่องความสัมพันธ์นะคะ สื่อถึงว่าเจอแฟนเจ้าชู้ อยู่กับคนเจ้าชู้ แล้วคนเจ้าชู้ก็ทำให้คุณทุกข์ใจ อาจจะเป็นในลักษณะที่แบบคบซ้อนนอกใจบ่อยครั้ง แต่คุณก็ทำอะไรไม่ได้ เออ คุณก็ยังคอยแบบคอยรับอ่ะ เออ ไม่ว่าเขาจะโยนอะไรมา ปุ๊บ คำพูดอะไรต่างๆ มันเหมือนกับว่า คือพลังงานในในอดีตมันเหมือนกับ เป็นพลังงานที่แบบ ยอมจำนนต่อสถานการณ์นั้น ยอมจำนนต่อสิ่งที่คนอื่น ปาหรือว่าเขวี้ยงของที่ไม่ดีอ่ะมาใส่คุณทำไมถึงบอกว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดี เพราะ The Hangman ดูสินะคะ อยู่ในสภาวะที่แบบไม่ว่าใครจะโยนของมาใส่ ก็คือไม่ตอบโต้ไม่โต้ตอบก็คือนิ่ง อะไรประมาณนั้นนะคะ เนี่ยสิ่งเหล่านี้นะคะ ซึ่งสื่อนะมันมันสื่อถึงแบบว่า ถ้าเรามองให้เห็นให้เห็นเด่นชัดนะ มันอาจจะสื่อถึงถ้ามองเหมือนเหมือนในสภาพเด็กคือเหมือนแบบเหมือนแบบเด็กถูกบูลลี่อ่ะเหมือนแบบว่าโดนแกล้ง โดนเพื่อนปาของใส่พูดใส่เออด้วยคำพูดด้วยการกระทำแต่ว่าไม่ตอบโต้ไม่โต้แย้ง หรือถ้ามองในความสัมพันธ์ก็นั่นแหละนะคะ เจอคนเจ้าชู้แล้วทำให้เสียใจซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่คุณก็ยังฝืนทนอยู่ในสภาวะนั้นคือแบบเหมือนเป็นที่รองรับอารมณ์อ่ะเออนะคะ ใครโยนอะไรมาใส่ก็แบบเออรับไว้รับไว้รับไว้อะไรประมาณนั้น อันนี้คือพลังงานในอดีตคุณนะคะ มาดูซิต่อมานะคะสิบไม้เท้านะคะ อืม คุณรู้สึกว่ามันหนักนะ สุดท้ายแล้วมันเหมือนกับ คุณรู้สึกแบบเหมือนแบบว่าไม่มีใครเข้าใจ ในสิ่งที่แบบ ความเป็นตัวของคุณ คุณ ภาระความรู้สึก ซึ่งถามว่าไอ้สิ่งที่คุณแบกรับเนี่ยมันหนัก มันทำให้คุณรู้สึกว่า เมื่อไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ที่คุณจะหมดความอดทนในจุดจุดนี้ ซึ่งณวันวันหนึ่งอะในวันที่คุณตัดสินใจที่จะไปบางทีเนี่ยนะคะ มันอาจจะสื่อถึงว่ามันอาจจะเป็นวันที่มันเป็นในลักษณะที่แบบเหมือนระเบิดอารมณ์อะคือบางครั้งก็คือแบบการที่คุณจะตัดสินใจที่จะทำอะไร คือไม่ได้แคร์ด้วยซ้ำว่าเฮ้ย มันจะเกิดผลกระทบอะไร คือมันเป็นในสภาวะที่ ไม่ไหวละอะไรประมาณนั้น เพราะสิ่งที่เห็นก็คือเหมือนแบบว่าไอ้เขาเหล่านี้เขาแทบจะไม่แคร์ความรู้สึกของคุณนะ มันเป็นสภาวะที่ย้อนแย้งกัน อย่างถ้าเราถึงเด็กที่ถูกบูลลี่ กลุ่มคนที่บูลลี่คือเขามีความสุขใช่ไหม ที่แกล้งคนอื่นได้ ใช้คำพูดให้คนอื่นเสียความรู้สึกเสียน้ำตา ไม่โต้ตอบ มีความหวาดกลัว อืมนะคะ เขาเหล่านั้นมีความสุข เหมือนกันถ้าอยู่ในความสัมพันธ์น่ะ มันเป็นในความสัมพันธ์ในลักษณะที่ ถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ ที่แบบ อยู่กับคนเจ้าชู้อ่ะเออนะคะเนี่ย เขาเจ้าชู้นอกใจกี่ครั้งคุณก็จะยอมจำนนยอมทนอยู่ในความสัมพันธ์นั้นแบกรับสภาวะความรู้สึกที่เหงาโดดเดี่ยวไม่ได้รับการดูแลเอาใจใส่แต่ในขณะเดียวกันนะแฟนคุณกลับมีความสุขอันนี้คือถ้ามองในเรื่องของความสัมพันธ์นะอันนี้คือพลังงานในสิ่งที่ที่ขึ้นนะคะทีนี้มาดูต่อสินะคะ คุณเริ่มที่จะเหนื่อยแล้วนะคะบาดแผลไม่ว่าจะเป็นทั้งในด้านของความรู้สึกเองด้านร่างกายเองอาจจะส่งมาถึงการเจ็บป่วยก็เป็นได้กับสิ่งที่คุณเจออยู่ในอดีตนะคะเนี่ยดูสินะคะ มองดูแล้วอ่ะมันเป็นในลักษณะคำพูดอารมณ์ที่คนอื่นน่ะ โยนมาให้คุณ คุณเคยเจอไหมบางทีเจอโมโหร้ายบางครั้งนะคะคุณแทบจะไม่ทำอะไรผิดหรอก แค่เพียงเหมือนกับเป็นคนที่แบบว่า ถูกคนอื่นระบายอารมณ์ใส่ด้วยอารมณ์โมโหอารมณ์เกรี้ยวกราดเออแล้วมันทำให้คุณรู้สึกแบบว่าเฮ้ย คุณก็ไม่ได้ผิดอะไรทำไมเอาเอาอารมณ์ทั้งหมดเนี่ยมาประดังประเดใส่คุณเนี่ยมันคือสภาวะที่แบบเคยเป็นอยู่นะคะ มาดูต่อเนาะสุดท้ายนะคะพลังงานของเนี่ย แปดถ้วย ซึ่งมองว่า สิบดาบนะมันเป็นจุดที่แบบว่า ไม่ไหวแล้วอะเออนะคะ เพราะฉะนั้นแปดถ้วยมันสื่อถึงว่า คุณเลือกที่จะปลดล็อกตัวเองเออ คือไม่อยู่แล้วตรงเนี้ย ขอไปข้างหน้า บางทีถ้าเรามองถึงอะ ถ้าใน ช่วงวัยที่เป็นกลุ่มคนทำงานทำงานในออฟฟิศเจอหัวหน้าเจอเพื่อนร่วมงานที่แบบอารมณ์โมโหร้ายเกรี้ยวกราดคือบางครั้งเราไม่ทำอะไรผิดนะ แต่ด้วยความที่เขาเป็นคนในสไตล์นั้นน่ะบางครั้งก็เอาอารมณ์คำพูดอะไรต่างๆมาใส่เราเราก็รู้สึกเหนื่อยเราก็รู้สึกเครียด กับคำพูด บางครั้งที่เขาโยนสิ่งที่มันเป็นพลังงานลบๆมาใส่เราอืมนะคะณวันหนึ่งอ่ะมันเหมือนกับบางทีคุณก็บอกว่าทนเพราะว่างานนี้มันดีอะไรประมาณหรือคุณอาจจะแบบว่าอดทนก็มองว่า สิ่งที่ทำ คืองานที่คุณบอกว่ามันมั่นคงไม่อยากที่จะย้ายหรือไม่อยากที่จะเปลี่ยน หรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์แหละคุณอาจจะบอกว่าเฮ้ยอดทนถึงแม้ว่าเขาจะเจ้าชู้ก็อาจจะดูแลคุณดีในฐานะที่แบบ คืออาจจะเป็นในลักษณะที่แบบว่าดูแลในลักษณะที่ ให้การ support ในเรื่องของที่อยู่อาจจะเป็นค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆแต่ความรู้สึกอะไม่ได้เลยความรู้สึกนี้คือแบบสุดๆอะดิ่งดาวเออเจ็บปวดผิดหวังเสียใจโดดเดี่ยว เหมือนโดนทิ้งอะอันนี้คือความรู้สึกนะนะคะอันนี้คือพลังงานที่คุณเคยได้รับมาในอดีตนะคะแต่มันจะมีพลังงานเนี่ย แปดถ้วย คุณได้เดินหันหลังให้กับสถานการณ์นั้นแล้วนะคะ The Death ขึ้นมาแสดงว่ามันเป็นพลังงานที่คุณแบบว่าฉันจะเปลี่ยนแปลงตัวเองในเวอร์ชั่นเก่าๆละ จากที่เคยเป็นคนที่รองรับอารมณ์ต่างๆจากคนรอบๆ ตอนนี้คุณเปลี่ยนแล้วนะ คุณไม่สนใจกับสิ่งสิ่งนั้นละ อะไรคือสิ่งที่คุณเปลี่ยนนะคะ ราชาไม้เท้ามันเหมือนกับ คุณบอกกับตัวเองว่าต่อไปอ่ะคุณจะไม่ยอมให้ใครมาทำในลักษณะที่เอาอารมณ์มาลงที่คุณอีกละ คุณจะไม่อยู่ในสถานการณ์นั้นละ และเป็นพลังงานที่สื่อว่า ถ้าใครมาล้ำขอบเขตคุณคุณเอาคืนนะ พลังงานของราชาไม้เท้าเนี่ยนะคะ นั่นสื่อถึงว่าตอนนี้พอคุณได้เดินจากจุดที่มันทำให้คุณนะรู้สึกว่าใช้ความฝืน ใช้ความอดทน ฝืนความรู้สึกในความผิดหวัง ในความเสียใจ เออ ในความที่แบบว่าไม่ได้มีความสุขมานานละ และวันเนี้ยนะคะ ในวันเนี้ยมันเป็นวันที่คุณตัดสินใจเดินออกจากจุดจุดนั้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องความสัมพันธ์ที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่อยู่กับคนเจ้าชู้ ทำให้เสียใจซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขาไม่มีความสุขแต่คุณโดดเดี่ยว คุณเป็นคนแบกรับภาระความรู้สึกต่างๆ อยู่เพียงลำพัง หรือแม้กระทั่งในที่ทำงานเถอะนะคะ ถ้าเจอเพื่อนร่วมงานในลักษณะที่แบบโยนงานมาให้คุณปล่อยคุณทำคนเดียว แต่ตัวเขาเองกลับไปสังสรรค์ปาร์ตี้กลับไปมีความสุข เมาท์มอยนินทาคนอื่น อะไรสภาวะเนี้ยนะคะ สังคมคนทำงานเนาะ ซึ่งคุณมองว่าคุณเริ่มเหนื่อยละ อืม คุณไม่ไหวละ หรือความสัมพันธ์เนี้ย สุดท้ายคุณตัดสินใจออกสภาวะความสัมพันธ์หรือสังคมที่คุณอยู่ค่ะ คุณเปลี่ยนตัวเองใหม่ว่าคุณจะไม่ใช่คนคนเดิมละ The Death สื่อถึงการจบบางอย่าง นั่นสื่อถึงว่าตัวตนเก่าๆของคุณคุณได้เอาทิ้งไปละ คุณกำลังจะเริ่มเป็นคนใหม่ในเวอร์ชั่นใหม่ที่เนี่ยนะคะ ปกป้องตัวเองแล้วในตอนนี้นะคะ ปกป้องตัวคุณเอง ขอบเขตของตัวเอง ใครมาร้ายร้ายคืน คุณจะไม่ยอมใครแล้วนะในตอนนี้นะคะ นั่งนิ่งๆเนี่ย เห็นนิ่งๆนี่คือแบบ ไม่ใช่นิ่งๆแล้วยอมให้คนอื่นมาเอาเปรียบ หรือยอมให้คนอื่นเนี่ยโยนขี้โยนอะไรมาใส่คุณไม่ใช่แล้ว เออ นะคะ เพราะตอนนี้มันเหมือนกับคุณบอกกับตัวเองว่า คุณจะไม่เป็นที่รองรับอารมณ์ของใครละ คุณจะไม่เป็นถังขยะให้ใครโยนขยะโยนอะไรโยนงานโยนสิ่งไม่ดีมาใส่คุณอีกละ เพราะตอนนี้ความนิ่งของคุณสื่อถึงว่าคุณสร้างขอบเขต ใครดีมาดีกับใครร้ายมา คุณก็พร้อมที่จะเอาคืนเหมือนกัน คนในเวอร์ชั่นเดิมของคุณมันได้หมดลงไปแล้วค่ะ อืม เนาะ นี่เป็น The Emperor เลยนะคะ สื่อบอกได้เลยว่าความนิ่งของคุณ ความที่นิ่งและมองด้วยสายตา มองด้วยท่าทาง มันทำให้เขาเรา เริ่มที่จะกล้าโยนขยะ ที่โยนงานโยนอะไรต่างๆสิ่งไม่ดีมาใส่คุณละ เนี่ยคือพลังงานที่มัน เกิดจากการเปลี่ยนในเวอร์ชั่นใหม่อืมนะคะเป็น The Emperor เลยเนาะจากแต่ก่อนที่แบบเป็น The Hangman คือแบบยอมจำนนน่ะคนที่ยอมจำนนเวลาคนโยนคนบูลลี่คนอะไรแบบคือทนน่ะใช้ความอดทนน่ะฉันต้องอดทนถึงแม้ว่าจะเจ็บ จากคำพูดถึงแม้จะเจ็บจากการกระทำแต่คุณก็บอกกับตัวเองว่าฉันจะอดทนฉันอดจะอดทน ความอดทนความแบกรับมันทำให้คุณรู้สึกเหมือนแบบไม่เหลือใครอ่ะเออบางครั้งคุณก็มองไม่เห็นว่าใครคือมิตรแท้ใครคือคนที่เข้าใจคุณโดดเดี่ยวคุณเหงาคุณไม่มีใครแต่ในขณะเดียวกัน เขากลับไปมีความสุข ไม่ว่าจะเป็นในความสัมพันธ์หรือแม้ทั้งคนร่วมงานเถอะที่บางคนเขาจะชอบโยนงานมาให้คุณเพราะคุณเป็นคนที่ยอมไงมีแต่ครับมีแต่ค่ะมีแต่ครับมีแต่ค่ะไม่แบบไม่ย้อนไม่แย้งอ่ะมันก็เลยกลายเป็นว่างานที่ไม่ใช่งานของคุณบางทีคุณก็รับมาไอ้เจ้าของงานก็ไปหนุนแหละไม่มีความสุขเนี่ยมันเกิดในสภาวะเนี่ยพอเริ่มเหนื่อยมากๆคุณเลยอยู่เนี่ย นะคะกระโดด หน้าไปข้างหน้าละนะคะด้วยท่าทางที่ รู้สึกเป็นอิสระรู้สึกแบบฟรีอ่ะเออนะคะมาดูต่อสิ พลังงานของ หนึ่งดาบนะคะเป็นพลังงานที่สื่อว่าคุณเอาจริงเออเอาจริงนะรอบนี้นะคะเอาจริงแล้วรอบนี้แล้วก็จะเริ่มต้นจริงๆ คือเป็นในสภาวะที่ ใครดีมาดีด้วย ใครร้ายมาก็เอาคืน นี่แหละคือความเป็นจริงในตัวคุณในปัจจุบันแล้วในตอนนี้นะคะอืมเนาะ แล้วก็ดูเหมือนว่าสิ่งสิ่งนี้นะคะ มันจะทำให้คุณรู้สึกว่าความรู้สึกคุณอ่ะมันดีอ่ะชีวิตคุณก้าวไปได้ไกลเลยนะ เนี่ยนะคะแปดไม้เท้าเห็นไหม The World นะคะบอกได้เลยว่ามันเหมือนกับพอคุณได้กล้าที่จะเปลี่ยนตัวเองอ่ะมันเหมือน มันเพิ่มความกล้าให้กับตัวคุณเองคุณไม่กลัวคุณไม่เป็นถังขยะที่จะให้ใครอ่ะโยนอะไรมาใส่ของที่ไม่ดีอ่ะที่เขาโยนมาใส่คุณอ่ะคุณไม่เป็นถังขยะที่จะรองรับสิ่งเหล่านั้นแล้วเออมันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตความรู้สึกคุณอ่ะมันพุ่งไปข้างหน้า เราได้เจออะไรต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นผู้คน ที่คุณรู้ว่าใครดีมาคุณก็ดีด้วยใครร้ายมาเข้ามาล้ำเขตของคุณคุณก็จะเอาคืนเหมือนกันคือคุณเป็นคนที่ไม่ยอมดูสิ The World นะคะเนี่ยมันเหมือนกับว่า คุณได้ทำในสิ่งที่แบบ คุณไม่ได้เคยทำมาอืมเพราะว่าหนึ่งละ ก่อนหน้านั้นคุณอาจจะเป็นคนในลักษณะที่แบบยอมคน ไม่กล้าที่จะสู้ เพราะฉะนั้นก็เลยยอมจำนน ไม่ว่าเขาจะทำอะไรไม่ ไม่มีการแบบ feedback โต้แย้งหรือว่าโต้กลับ เป็นในสภาวะที่ยอมรับ อยู่ใน สิ่งที่เขาโยน สิ่งที่เขาปามาใส่คุณ แต่พอคุณเริ่มออกมานะคะ พลังงานตอนนี้บอกเลยว่าตัวตนของคุณจริงๆในตอนนี้ก็คือเนี่ยนะคะ คุณป้องกันตัวเองคุณนิ่ง นิ่งด้วยสายตา นิ่งด้วยท่าทาง แล้วมีขอบเขต ใครที่ดีมาคุณดี ดีตอบ ใครร้ายมา คุณก็เอาคืน หนักๆเหมือนกันนะ ถ้าดูแล้วเนี่ยนะคะ The Emperor เนี่ยนะคะ ไม่ยอมคนแล้วในตอนนี้ เพราะฉะนั้นพลังงานเนี่ยที่สื่อเนาะ ไม่ว่าจะเป็นคน คือคุณเป็นคนอ่านคนออกแล้วนะคะ เป็นคนที่ไม่ยอมทันคนนะพูดง่ายๆนะคะ เป็นในลักษณะที่แบบว่า วันนี้คือคือคุณเป็นคนที่ทันคนเนี่ยนะคะ และเป็นคนที่มองคนออกในขณะเดียวกัน คือคุณก็เป็นคนที่ถ้าใครดีมาคุณก็พร้อมที่จะดีแล้วก็ปกป้องเขาเหมือนกันนะนะคะ อันนี้คือพลังงานในสิ่งที่ที่เกิดขึ้นนั่นสื่อถึงว่า คุณได้สร้างจัดการชีวิตของคุณใหม่เนี่ย คือพลังงานในสิ่งที่ไพ่สื่อเลยเนี่ยนะคะ ออรินี่ก็คือการจัด คุณในเวอร์ชั่นใหม่ จัดแจงชีวิตคุณในเวอร์ชั่นใหม่ ที่แข็งแกร่งที่ฉายแววนิ่งไม่เคลื่อนแข็งแกร่ง นะคะ เป็นเวอร์ชั่นใหม่ที่ไม่ใช่เวอร์ชั่นเดิมที่สื่อถึงความอดทนต่อความเจ็บปวดอีกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นพลังงานในคลิปนี้นะคะ พลังงานของคุณนะมองว่าในอดีตนะ ถ้าสื่อคุณอาจจะเป็นคนที่ ยอมคนนะคะ ไม่กล้าที่จะสู้คน ไม่กล้าที่จะปฏิเสธ ไม่กล้าที่จะขัดใจคน เหมือนกับใครโยนอะไรมาให้ก็รับอ่ะ ถ้าเปรียบให้มองเห็นภาพอ่ะ เหมือนเป็นถังขยะแหละ ไม่ว่าจะเป็นถังขยะรับงานคนอื่น ถังขยะรับอารมณ์ของคนอื่น อารมณ์ร้ายคำพูดอะไรต่างๆ คือเหมือนแบบเป็นที่ระบายให้กับคนอื่นน่ะ และยิ่งเป็นในความสัมพันธ์คือแบบยอมอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่มีความสุข ทั้งๆที่ ตัวเขาเองอ่ะเป็นคนเจ้าชู้ นอกใจไปมีความสุข แต่คุณก็แบกรับความรู้สึกที่แบบเหงาเดียวดาย คือแบกรับความรู้สึกทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นความเสียใจ ความผิดหวัง เออ ความเหงา ความเดียวดาย ในขณะที่ตัวเขาเองอ่ะไปมีความสุข เริ่มเหนื่อย เนาะ และสุดๆแล้วคือ มันเป็นวันที่คุณตัดสินใจเปลี่ยนตัวเอง นะคะ ซึ่งเป็นวันที่คุณรู้สึกแบบเป็นอิสระ คุณหลุดพ้นจากสิ่งสิ่งนั้น ถ้าแต่ก่อนคุณอาจจะกลัวในเรื่องของการเปลี่ยนสถานที่ทำงาน แต่พอคุณเจอหนักๆเข้า มันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณจัดการชีวิตใหม่ในเวอร์ชั่นที่ใหม่ ขึ้นเนี่ยนะคะ มั่นคงขึ้นแข็ง ก้าวไปได้ไกลด้วยนะแปดไม้เท้าอ่ะเออนะคะ สื่อถึงว่า คุณเป็นคนที่ บอก กับทุกคนว่านี่คือเวอร์ชั่นใหม่ของคุณนะคะเนี่ยพร้อมที่จะไฟใครไม่ดีมา อย่ามารังแกคุณอีก อย่ามาโยนอะไรที่แบบเห็นว่าคุณเป็นถังขยะเหมือนแต่ก่อนคุณไม่ใช่แล้ว อันนี้คือคุณในเวอร์ชั่นใหม่นะคะนี่คือในสิ่งที่ไพ่สื่อ ถึงพลังงานของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อความพลังงานในคลิปนี้นะคะ สื่อว่า คุณคนเก่าอาจจะเคยเป็นคนที่ยอมคน หรือเป็นถังขยะ รองรับสิ่งไม่ดีจากคนอื่นที่ปาที่โยนมาให้คุณไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเป็นที่ระบายรองรับอารมณ์หรือแม้แต่ในเรื่องของงานที่ไม่ใช่งานคุณแต่คนอื่นก็โยนมาให้คุณทำ คุณเปลี่ยนแล้วคุณไม่ใช่เวอร์ชันนั้นแล้วนะคะ คุณเปลี่ยน เป็นคนที่ จัดการตัวเองให้แข็งแกร่งขึ้นนะคะ อันนี้คือเวอร์ชันที่เป็นปัจจุบันของคุณ และมันไปได้ไกลมาก เพราะหนึ่งละนะคะ ความที่คุณแข็งแกร่ง ความที่คุณนิ่งเนี่ยนะคะ มันทำให้คนอื่นเริ่มที่จะเกรงกลัวเกรงใจ ไม่กล้าที่จะขว้างอะไรมาใส่คุณเหมือนแต่ก่อนละ เพราะคุณรู้ว่าใครดีมาคุณดีด้วย ใครร้ายมาคุณก็เอาคืนเหมือนกัน แต่มองดูนะคะ เป็นพลังงานที่สื่อถึงว่าคุณก็ไม่ได้โกรธแค้นใครนะ เพียงแต่ว่าอย่ามาทำ ล้ำเขตของคุณเท่านั้นเอง เป็นในสภาวะที่คุณก็ให้อภัยแหละ แต่ จะไม่ได้สื่อถึงว่าให้โอกาสหรือว่า เปิดรับให้เขาเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่ง นี่คือพลังงานในสิ่งที่ไพ่บอกกับคุณนะคะสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย